ปั๊บพอบอกลุก
ตบมือ
หนึ่ง
คุกเข่าสองข้างก่อน
หนึ่ง
เออหนึ่ง
ดูปืนดิ
คุกเข่าสองข้างก่อน
หนึ่ง สอง เข้าใจป่ะ ทิ้งตัวลงไปตกนับหนึ่งหนึ่ง ทัดเท้า ปั๊บ มือนี้ลงขึ้นมาเลย ประคอง ตบขึ้น ปั๊บ ให้มือเนี่ยอยู่ตรงช่วงกลางก็ดี นึกออกไหมอย่าไปหน้าเกินไป อยู่ตรงช่วงกลางยิ่งดี อย่างเงี้ย แต่ตาเราต้องอยู่ข้างหน้าตลอด สองนับขึ้น ปั๊บ พัดเท้าขึ้นมาก็ได้ หรือจะขึ้นมาแล้วแต่ถนัดข้าง ลงไปยังไงให้กลับมาเป็นแบบนั้น เข้าใจป่ะ
ครับ
อ้าวลุก นี่คือสี่ท่า ผมขอรอบเดียวจบเลยท่านี้นะอีกรอบนึงนะ เอารอบเดียวไม่ไม่ไม่มีแล้วต่อไปจะเป็นที่ที่เราคุยกันมา ผมแค่อยากรู้ว่าทำได้ไหม ไฮทำ มีเดียมทำ โลทำ
ดีเจ
โลโลโล ไม่ต้องรีบ โคนทำ
เดี๋ยวเดินทะแยงด้วยนะ
เออสวย
ไม่ต้องพี่
สวยเออ
เดินทะแยงด้วยนะฝึกจนกว่า
ลุก
หนึ่งชั่วโมงมีอย่างต่ำฝึกจนกว่าแนวปืนไม่โดน
ตบ ปืนปืนนะปืน
สั่งปุ๊บแนวปืนไม่โดนกันเลย
เออ อย่าพึ่งอย่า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 พึ่งทีละขั้นตอนเลยเออลงลงมาตบคุกเข่าสองข้างอยู่ ปั๊บทั้งมือขึ้นมา เนี่ยขามันจะอยู่งี้อยู่ใช่ไหม ปั๊บขึ้นมาสแกนเลยปึ๊บก่อนที่พี่จะ ขึ้นมาท่านี้แล้วอ่ะพี่ต้องสแกนรอแล้ว อ้าว ลุกขึ้นลุก อ่ะสี่ท่าผมสอนไว้แค่เบื้องต้น